เฮ้ย เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมคลิปนี้เราจะมาจับโปเกมอนที่เข้ามาใหม่กันนะครับเอ่อเข้ามาใหม่ เข้ามาในเขตจับสิไม่ใช่เข้ามาใหม่นะครับผมแล้วต้องบอกว่ารอบนี้มีตัวที่โคตรเซอร์ไพรส์ก็คือเจ้าแคลก้าใต้ทะเลลึกนะครับผมคือมันเป็นตัวที่ต้องใช้ หมื่น ชิปในการแลกเอ่อหนึ่งหมื่น หรือ แปดพัน วะ หนึ่งหมื่น แหละนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมนี่ มันจะเข้ามาตั้งแต่วันนี้นะครับคือวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด เดือนนี้นะครับผมเวลาตีสี่ห้าสิบนาทีครับแล้วก็โปเกมอนที่ผมยังไม่มีเนี่ยจะมีตัวเต่าเอนเต้แล้วก็แคลก้าแล้วก็จะเป็นอ่าเคนทารอสนะครับถึงตัวมันจะ เหนื่อยใจ <laughs> แต่ว่าโปเกมอนเข้ามาเก้าตัวทั้งหมดนะครับผมโอเคผมยังไม่มีสี่ตัวก็หวังว่าจะออกนะครับผมมีบัตรอยู่เอ่อสามร้อยสิบสี่ใบใช่ไหมใช่นะครับและตอนนี้ช่องที่เหลือมีสิบช่องนะครับก็หวังว่ามันจะได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ขอสักสี่ร้อยไลค์ได้ไหม ไหวล่ะนะอยากได้ไลค์เยอะสี่ร้อย ห้าร้อยก็ได้นะใครใจดีนะครับผมจิ้มให้คนละไลค์แล้วกันเนาะไปไปเลยแล้วกันมา เป้าหมายมีเพียง หนึ่งเดียวนะครับคือแคลก้าใต้ทะเลแต่ว่าถ้าอีกสามตัวที่ผมยังไม่มีจะออกก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเอาหมดนะครับสามร้อยใบอุ๊ย เมื่อกี้ เมื่อกี้คือไอ้ตัวนี้แล้วไม่ได้ดูแต่เรายังไม่มีไงอือโอ้โหจบเลย โอ้เซ็งเลยเดี๋ยวต้องสังเกตดีๆแล้ว เมื่อกี้เรายังไม่มีนะไอ้ตัวเมื่อกี้เนี้ยไอ้ตัวเอ่อ <laughs> มันคือตัวอะไรวะ เออเฮ้ย มาสามร้อยใบโอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวเต็มแล้วอะคือต้องแบบตัดคลิปบ่อยๆแล้วแหละจริงๆอ่ะต่อ โอ้โหแล้วมันเหลือแค่สิบช่องไงผมก็ไม่อยากใช้เพชรแล้วอะเพราะว่ามันเปลืองอะอยากจะเก็บเพชรไว้อุตส่าห์ดองมาได้ สามหมื่นสองพัน แล้วเผื่อกิจกรรมคืนของมารอบหน้าแต่ก็ไม่น่าจะพอเพราะว่า ไม่มีของให้คืนนะครับ ก็ ดูหน้างานแล้วกันอะไรจะมาให้ทำจะทำอะไรก็ดูหน้างานเนาะ นะครับ แต่หน้างานเนี้ย จะออกไหม จะดวงดีไหมคือ สองสาม เดือนที่ผ่านมาที่มันมาให้จับเนี่ยคือไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยนะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับการจับโปเกมอนครั้งนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับ ขอให้ทุกคนได้ตัวที่ต้องการนะครับส่วนผมขอแคลก้าตัวเดียวผมก็ดีใจแล้วแต่ว่าถ้าจะออกเอนเต้ทาวเวอร์มาด้วยตัวหนึ่งก็จะโอเคมากนะเอนเต้ผีน่ะ อยากได้เหมือนกันขี้เกียจไปเอาเศษแรกนะครับผมเปลือง หลักๆแล้ว เล็งที่แคลก้าเลย หนึ่งหมื่น ชิป มันเยอะมากนะ <laughs> ต้องเอาอ่ะ โอ้โห แล้วคลิปนี้มันจะยาวแน่เลย หรือยังไงดี หรือเราจะแบ่งไปสอง part ดี เพราะว่ามันต้องคอยมาย่อยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ยังไงดีวะ ผมแบ่งสอง part แล้วกัน part ละร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปอะเนาะ แล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยระหว่างที่แบบว่ารีหาเนี่ย เอาขอมันออกแล้วกัน เอ้ย มาแล้ว หนึ่งตัว โปเกมอนธรรมดาที่เราไม่มี ไปเลย คลิปนี้จับก่อนหนึ่งตัวเลย เอาเลิกเอาชัย ขอให้มัน นำพาโปเกมอนเก่งๆมาให้เรา ไม่ไม่ใช่สิ ขอให้มันนำพาโปเกมอนที่เรายังไม่มีมานะ <laughs> นะ ถือว่าเป็นการขัดดวงแล้วกันเนาะนะครับ แต่ว่าถ้ารีบออกในคลิปนี้ก็จะดีมาก กูจะได้เก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อนะครับ เก็บไว้รอบต่อๆไป เพราะว่า เอ่อ ก็ยังมี เอ่อ ชื่ออะไรนะ เอ่อ ชื่ออะไรวะ ชื่อ <laughs> มันก็น่าจะวิญญาณที่ยังไม่มีนะครับ แล้วมันก็เคยเอามาในเขตจับด้วยนะครับ ก็ยังอยากได้ตัวนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะ หวังว่าจะเอามาในรอบต่อๆไปนะครับ ถ้าผมยังไม่มีอันนะ อันนะ เออ เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ หนึ่งตัวสำหรับโปเกมอนที่เรายังไม่มีสำหรับโปเกมอนตัวนี้ มันคือตัวอะไร มันคืออะไร มีร่างเดียวด้วย โอเค ธาตุแมลงกับหิน แมลงเหรอ <laughs> หน้าตามันเหมือนเต่ามากเลยนะ แต่เป็นแมลงเหรอ โอเค แมลงก็แมลง ไป ต่อครับท่านผู้ชม มันจะมีโผล่มาบ้างสักตัวไหม ให้ได้ชมหน้าตาหน่อย ว่ามึงอ่ะอยู่ในเขตจับจริงๆนะ ดวงแม่ง กากหมามาก เฮ้ยยังมีอีกตัวนะที่ยังไม่มีอ่ะ ที่อยู่ในเขตจับ เอ่อ ระดับสูงเนี่ย อยู่ในเขตแดดออกเนี่ย ก็คือไอ้ตัวที่มันคล้ายๆจมูกอ่ะ เออ อันนั้นก็ยังไม่มี ล็อกก่อน เดี๋ยวกูพลาด <laughs> เดี๋ยวกูพลาด โอเค ไปต่อท่านผู้ชม มุบมับมุบมิบ จงออกมาเถอะแคลก้า ข้าขอเชิญราชาแห่งท้องทะเลออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ โอเค งั้นหลังจากนี้ผมจะเร่งความเร็วคลิปและการนอนนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมมากนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ไป เฮ้ย เคนทารอสโผล่มา กูเกือบแล้ว กูกดไปแล้วแหละ แต่ดีนะโปเกมอนมันเต็ม ดีนะโปเกมอนมันเต็ม ไม่รู้ว่าแม่งจะตัดภาพไปหรือเปล่า โอ้โห เคนทารอสมาแล้วครับหนึ่งตัว คลิปนี้ โอ้ย ใจหายใจคว่ำ ดีนะหางตามันโผล่ไปเห็นก่อน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเดินมาชนกูไปไกล เฮ้ย เอาโถยมาแรงนี่ แม่ง อย่าไปไกลวิวกู เคนทารอสเท่านั้นเดี๋ยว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 มึงอย่าวิ่งมาชนกูดิ เออ มา ตัวแรก ก็คือกูยังไม่มี ลองในดีคนอื่นเนี่ย มันรู้สึกว่า มันแบบยังไงเดีย มันไม่สุดอะมาลองในดีตัวเองดีกว่า นะครับ น่าจะดูรู้เรื่องกว่าเนาะ <laughs> โอเค เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่ามันบั๊กนะครับผม คือตัวเลขมันบั๊ก เราก็ค่อยๆเน้นดวงจับไปเรื่อยเนาะนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน งั้นก็เล่นคอร์คลิปแล้วกันเนาะ ไปเรียบร้อยได้แล้วครับผมสำหรับเคนทารอส มันชื่ออะไรนะไอคลิปนั้นที่ผมอ่านชื่อไปมันชื่ออะไรวะ <laughs> กูว่าอ่านเคนทารอสเคนทารอสนั่นแหละจำมาจากในเมะไงชื่อจริงๆมันอ่านออกเสียงยังไงก็ไม่รู้ช่างแม่งกูติดคำนี้เรื่องกูแล้วกัน <laughs> ไปต่อครับผมคลิปนี้ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ว่าเหลือต้องสามตัวที่เรายังไม่มีนะท่านผู้ชมนะนะครับก็ภาวนาให้ผมออกด้วยแล้วกันคือเกลือมาหลายคลิปแล้วไงเคนทารอสได้มาก็ไม่ดีใจแล้วหรอกมันไม่ได้มีร่าง master เนาะนิสัยอะไรโอมุทะลุได้อยู่ได้อยู่ก็เอาไปเลยแล้วกันเอาไปเลยและทีนี้ช่องแม่งก็จะเหลือแปดช่องครับท่านผู้ชมครับมันก็จะน้อยลงอีกไม่อยากใช้เพชรเลยอ่ะมันมันเปลืองอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เปลืองอ่ะเอองั้นเร่งความเร็วคลิปต่อแล้วกันไปโอเค โอ้โห เหลือไว้สองร้อยใบสำหรับคลิปต่อไปแล้วกัน คือแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็เกือบยี่สิบนาทีแล้วอะ <laughs> สรุปคลิปนี้นะครับผมก็ตัดไว้เท่านี้นะครับผมก็ได้เคนทารอสมาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับผมในคลิปสองนะครับก็น่าจะลงในวันถัดไปเนาะนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการจับโปเกมอนนะครับขอให้ทุกคนได้ตัวที่อยากได้ทุกคนเลยนะครับผมสาธุสาธุแล้วก็ขอทุกคนอวยพรผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย